ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YuZa57 นะครับผมและในวันนี้นะครับผมก็จะมากับการแจก ROM นะครับผมของ VMOS นะฮะซึ่งสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องสมัครบัญชีนะครับผมภายใน ROM ก็จะมี Google Play Store แล้วก็สามารถรูทได้นะครับผมแล้วก็มีตัวของ Xposed มาให้นะครับผมเอาไว้เล่นโมดูลกัน ซึ่งวิธีการทำนั้นก่อนอื่นให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปก่อนนะครับผมนั่นคือไฟล์ ROM นั่นเอง เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการแตกไฟล์ ส่วนวิธีการแตกไฟล์นั้นแต่ละคนจะแตกไฟล์ยังไงตรงนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละคนเลยนะครับผมแตกไฟล์โดยใช้ ES File Explorer นะ ชื่อไฟล์จะเป็นอันนี้นะครับผม Android 7 นี่นะฮะ เห็นกับป้าทุกคน Android 7 ROM เนี่ย No VIP เห็นใช่ไหมครับ ก็ทำการแตกไฟล์มันออกมานะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆจะใช้โปรแกรมอะไรแตกไฟล์กัน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม เมื่อแตกไฟล์ออกมาเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่แฟ้มตัวที่เราเพิ่งแตกไฟล์ออกมาเมื่อกี้นะครับผมก็เป็น Android 7 ROM No VIP ก็จะพบกับแฟ้ม VMOS Pro แบบนี้นะฮะ ให้ทุกคนนะครับทำการก๊อปไฟล์นี้ออกมานะฮะให้ก๊อปแฟ้มเนี่ยครับเนี่ยแฟ้มนี้นะฮะที่อยู่ด้านในอ่ะ VMOS Pro ให้ทำการคัดลอกมันออกมานะครับผม คัดลอกออกมาเอามาไว้ด้านหน้าสุดของหน่วยความจำของเครื่องนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเอง คืออยู่ด้านนอกสุดอ่ะ ให้ทุกคนวางไปนะครับผม ครับผมมันมีอยู่แล้วมันจะขึ้นให้เขียนทับนะ ถ้าหากใครมีอยู่แล้วให้กดเขียนทับไปเลยนะครับผมมันก็จะเขียนทับไฟล์ไปนะฮะ เสร็จแล้วแบบนี้นะครับผมให้เราเข้าไปเช็คก่อนนะครับผม โดยการเข้าไปที่แฟ้ม VMOS Pro เข้าไป แล้วก็แฟ้ม Backup นะฮะ <coughs> จะพบกับไฟล์นะครับผมที่ชื่อว่า YuZa57 Android 7 อย่างนี้นะครับผมเนี่ย จะพบกับไฟล์นี้อยู่ ทีนี้ให้เรานะครับผมเข้าไปที่ตัวของ VMOS Pro นะครับผม ซึ่งเราไม่ต้องล็อกอินนะ นี่ผมก็ไม่ได้ล็อกอินนะครับผมเนี่ย ผมไม่ได้ล็อกอิน ดูกันชัดๆนะฮะ ผมไม่ได้ล็อกอินเลยนะครับผมเนี่ย ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เมื่ออยู่ในหน้านี้แล้วนะครับผมก็ให้กดไปที่มุมขวาบนนะฮะ แล้วก็เลือกอันที่1นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับผม Start Rec ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็รอไปนะครับผม โอเค เมื่อมันบูตเสร็จมาก็จะพบกับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม คล้ายๆแบบเดิม แต่รอบนี้เราไม่ต้องสมัครตัวของ Account นะครับผม เราสามารถใช้งานได้เลย นี่นะฮะ ในนี้ก็จะมีตัวของ Google Play Store แล้วก็ตัวของ Xposed นะฮะ แล้วก็ตัวของ Super Su นะฮะ Super User เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็แอป Google อย่างเช่น Google Chrome Google Photo แบบนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองออกให้ดูก่อนนะครับผม ปิดไปก่อนนะฮะตอบลองเข้าใหม่นะครับผม นี่นะฮะเข้าได้นะครับผมปกติมันจะให้สมัครตัวของ VIP ถูกต้องใช่ปะมันจะให้แบบล็อกอินก่อนถึงจะทำการเข้าได้แต่รอบนี้คือมันเข้าได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอันสรุปได้แล้วนะครับผมว่าตัวของ VMOS ตัว ROM ตัวเนี้ยมันสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมหากใครมีปัญหาอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับผม หากใครจะให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมโดยคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับบายสวัสดีครับ